สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องเต้ดิวะ
มันตัด
ถ้าใครอยากเล่น Hayate ให้เก่ง คุณต้องดูคลิปนี้ให้จบ ตอนนี้เดินเกมโหดๆเลยครับ
เร็วๆดิเร็วดิ เร็วดิ
ไปดูกัน
เร็วดิเร็วดิเร็วดิ
ว่าอะไรวะ
<laughs>
เสียงเพลงเขาอย่าร้องเสียงเพลงเขา
เฮ้ยโดนคลิปเข้าป้อมมันวะ
แหม เยสุแมน โดน2 เม็ดยิง3 เม็ดโดน2 เม็ด
ถ้านามาต้าป่านะ ว่าโดนตุ๋ยน้ำลายตายแน่เลย ไม่โล
สู้เอสุลงเอสุไปนะ
มันแรงนะ
เอสุอยู่นี่
เรียนไปอยู่ กูทรงละ
ตอนไหน
เฮ้ยสวยสิ
<laughs>
ไปแท็กดิ
บ่มี มึงเหมือนดิ
The stronger the vanguards.
เฮ้ย
ใจเย็นนั่น เราต้องรอของก่อน รอมีไฟ
เอสุเอสุเอสุพี่เอสุในภูมิเนี่ย
ว้า เอาตัวระยะ
เอามานาพี่
แทน
ไปเลยไปเลย
เราดาร์กอยู่วะ
มันเอาทั้งสองอย่างเลยเหรอ
ออบเจกต์สองอันเดียว
ไปทันไหมนะ ไม่จับนะ
ไม่เห็นมันเจ็บ
เมียนมันขึ้นนะผมว่า
เออ
อยู่ถึงอยู่
เดินไป
สองขอบคุณ
มีหน้ามานะ
ตอนชื่อเดียวกัน
เฮ้ยแวนเราได้ป้อมแล้วว่ะ
เอาว่ะได้คิว
เอาผม
ไม่ว่า ให้มันเอาดาร์กอยู่มันเอาดาร์กอยู่
ตัวเราคิว ไปยีนา ยีนาบืดยีนาบืด
กลับนะ นั่นสิ ได้นะนะ
สลับไหมฮายา โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไป
ต่อได้นะนะ มีคีย์
To live again or to die. There is no other option.
ล่าง
โอ้ยยีนาสแนสแน โอ้ยยังดอก
แวนหนึ่งหนึ่งโซโล่ไป
มาเคลียร์บนให้หน่อยดิ
กำลังไปกำลังไป
หน่อย
เฮ้ยตันสวยตันสวย กำลังขึ้นกำลังขึ้นกำลังขึ้นทันอยู่ทันอยู่
เดี๋ยวกลับไปตัด
ที่รอโป๊กให้หน่อยพี่
ตามช่วยตาม
เมียนตีอยู่นะ
เฮียโดนเชื่อม หาเงี้ย เดี๋ยวเลือดแป๊บเดียวเลือดแป๊บ
มีโลของตัว
ไม่ได้ปะผมมาจะเอาป้อมปะไม่ตายสวย
กลับแล้วนะกลับแล้วนะไม่ยีน่านะพูดยีน่า
ไม่โดนไม่โดนสองไม่โดนสอง
อุ้ยหลุดสูเก็บบนให้หน่อยดินคร เอาอะไรแม่อะไรแม่
ตายแล้วอะ
เราเอาก็มาให้กูสิตายบอ2-0เลยนี่ ถ้ามันเล่น เออ ไม่เห็น ไม่ได้เห็นโอ้ To live again or to die.
ไม่ได้เหม็นแก๊กสามเมื่อกี้ มันเด่นที่ แก๊กแม่งโยนพี่ตามเมื่อกี้อะแพ้เลย อุ้ยสวยสวยสวย ตายปะเนี่ย
ดาเมจกูขี้ 8,000พุ่นมั้ง
ตายอยู่ สวยสวยตันสวยพี่
มันมีกูก็ตายหลายตัวอยู่แล้วเมื่อกี้
ตายบนห้องนะ
ตายหลายรอบอยู่แล้วไป
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี Your team has destroyed a tower.
เอลสูโล
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่ ตีป้อมป้อมอยู่ป้อมอยู่
Team has destroyed a tower.
อุ้ย ตันโดนนะเมื่อกี้
ก็โดนตายไม่จับนะ
ตายดิพี่
เอลสู
เอาตาย
ก็ไอ้สวนจะมาทำอะไรวะเนี่ยแค่นั้นนะ
อืม
งงว่ะ
ตายจริง
ยุ้ยมันน่าจะออกนะดูมันแปลก
Together to be strong.
มันเล่นไม่ได้
เกมตามเลย
ขาตายเจอนาคอสร้องอะ
นะ
แล้วเขาก็เกิดจาก
Compassion is reserved for the strong. Surrender to the true God.
ขนาดไม่เอาโลนดาเมจมานะยังเปลืองมานาวะ คิวเดอร์
ออกรีมานาไปเลยพี่
ซอยมานะ
ไม่ เอาโลนที่ไม่ใช่โลนเวทมาไง เอาโลนเป็นแบบแท้งมา
คุณแทงมา
ยังเปลืองมานา
ทีมังกรเขาเล่นคน แล้วเขาเอาน้ำต่อ
ทีนี้ไม่ค่อยมีเสียง
Those who ask for more help.
ผมมาดิผมมาใส่
ผมมาใส่มีล็อก
ฟ้าขึ้นฟ้าขึ้นฟ้าขึ้น ยีนะ
โจมตี ยูเอ
สวยฮายา
เจ็บ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มี คนเจ็บ ได้พลอยแล้วป่ะ เอาละ
ติดบัฟ
ได้ตีเลย เอามาของแท้
มันมาจะหมดอีกแล้ว
ซ้อนไหมพี่ซ้อนหน่อยซ้อนหน่อยซ้อนหน่อย
วาง Yena ในปุ่มนะ
หูไม่ตาย ไปสวยสวยสวย โอ้โห มาจ้าไม่ตายวะจะได้จัด พลิกมาเล่นเลย
หน้าหมด
ผมจะตายเลยพี่
หน้าหมดหมาย
โอ้โหเรียบร้อยเฉยสุเลงผม สวยนคร
ใช่
สวยมาจ้า สวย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  สวย
ลาบ้านแล้วว่ะ
ตายหนึ่ง ตายตายเลย สวยเลย
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep
เออมึงกับบแยงเนาะ สัตว์
ไม่มานาวหมดนะถอยก่อนนะ
จบเลยมั้งผมอ่ะ
เอาแล้วมันมี
มันอยู่ฟ้ามันอยู่
จบ
มีคนจะจบ เดี๋ยว อิดก็แตก
อืม
รวมพลัง
มามามา ไปกำลังไปโอ้ยล็อกสวยพี่ล็อกสวย damage อยู่ไหน damage อยู่ไหนตายอยู่ดี
ยังมี
บ่ตายนะมึงอะ แต่ยีนาคือบ่ตาย ตาย
ก็เล่นแอนนี่จบเลย
ซอยซอยซอยไก่ซอยไก่
นะ
อุ้ย
โอ้เล่น
เป็นงั้นนะ